ชอบนอนแล้วมา นอนเสือกตาแลบไม่สนไม่แคร์ชัดเจนประมาณว่าไม่ยากไม่ง่ายสบายสบายก็ใช่ฉันนอนเพราะชอบถ้าไม่ชอบให้นอนก็คงไม่ใช่ โลกนี้มีแมวมากมายคนแตกต่างจากเขายังไง
แค่อยากจะนอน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 ทั้งวัน อยากจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน อยากจะนอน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 ทั้งวันทั้งคืน ก็ฉันชอบนอน